สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถครอบครัว 7 ที่นั่งมาฝาก 1 คันนะครับ กับ Chevrolet Captiva 2.0 ขับ 2 ปี 2011 มือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ผ่อน 5,300 โดยประมาณผ่อน 4 ปีนะครับ ผ่อนได้ 4 ปี มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ขับ 2 ออโต้ดีเซลนะครับ คันนี้ 2.0 LT นะครับ เป็นออโต้ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์ 175,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ สด 199,000 บาทนะครับ รถมือเดียวป้ายแดง หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้มากๆนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ เป็น SUV 7 ที่นั่งนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ Center Lock Airbag ABS นะครับ มาชมดูก่อนเช็คดูได้นะครับ 7 ที่นั่งสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ สีขาวสวยๆ สภาพเดิมโรงงานนะครับ มีมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถครอบครัวแบบผ่อนชิวๆนะครับ ผ่อน 5,300 นะครับ คันนี้ Chevrolet Captiva เป็น 7 ที่นั่งนะครับ ดีเซลออโต้ขับ 2 นะครับ เน้นใช้งานเดินทางสบายๆนะครับ ใครที่ชอบเข้าใจสนใจนะครับ ได้สภาพได้ราคานะครับ มาทาง Chevrolet Captiva ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ 7 ที่นั่ง แอร์ 3 แถว ภายในสภาพใหม่เอี่ยมครับ ดูแลมาดีมากๆ มือเดียวป้ายแดงนะครับ เบาะแถวหลังพับได้แถว 2 พับได้นะครับ ไมล์แท้ 175,000 กิโลเมตรนะครับ เกียร์ออโต้ สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้มาดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานก็ลองโทรสอบถามนะครับ สมาชิกบ้านไกลเราจะส่งให้ได้นะครับ และก็จัดไฟแนนซ์ให้ได้นะครับ ต่างจังหวัดจัดให้ได้นะครับ เพียงแค่ท่านเครดิตดีและชอบ คันนี้ก็จะเป็นของท่านนะครับ สนใจก็อย่าลืมนะครับ ตัวนี้สภาพงามราคาน่าจับจองเอาไปใช้งานนะครับ ผ่อนชิวๆนะครับกับ SUV 7 ที่นั่งรถครอบครัวรถอเนกประสงค์ให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอนนะครับ การซ่อมบำรุงดูแลยังมีได้ปกติตามอู่ทั่วไปก็มีอะไรนะครับ มีอู่เฉพาะเชฟก็มีนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แถวบ้านเรามีอู่เชฟหรือเปล่า เข้าไปเลยครับ เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แหล่งอินเทอร์เน็ตเยอะแยะ มีข้อมูลแน่นอนครับ คันนี้สวยสมบูรณ์นะครับ เป็นมือเดียวนะครับ 199,000 บาท ผ่อน 5,300 นะครับ ผ่อนได้ 4 ปีนะครับสำหรับเชฟนะครับ รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อและพลิกคว่ำนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนี่นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ แอร์ 3 แถว เย็นทั่วถึงสะดวกสบาย อเนกประสงค์นะครับ 7 ที่นั่ง รถครอบครัว สมาชิกลองพิจารณาดูนะครับ